สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะวันนี้พวกเราจะไปเดินนะคะซอยแถวบ้านพวกเรานะตอนค่ำนะตอนนี้ไม่แน่ใจว่า <c oughs> น่าจะสองทุ่มครึ่งแล้วหรือเปล่านะคะ <c oughs> พวกเราจะไปเดินกัน <c oughs> ไปชมบรรยากาศซอยแถวบ้านพวกเรานะคะทุกคนคะ่ะ Are you ready to go? See? Shall we go now? Let's go run this c i r c l ไปค่ะตามเด็กๆไปกันค่ะทุกคนคะ่ะ เด็กๆวิ่งไปแล้วเดี๋ยวสาวคนไทยกับกล้องให้ทุกคนดูนะแอปเปิ้ลที่เราที่บ้านแอปเปิ้ลที่บ้านเราก็เยอะเลยทุกคนค่ะดอกไม้ตอนเย็นให้มัมีน้ำอย่า it's dark shall we go shall we go เลซ่า go go เลซ่า go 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 ไปเดินชมบรรยากาศแถวบ้านด้วยกันค่ะทุกคนคะ่ะเป็นตอนเย็นเย็น let's go let's go o c g y let's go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  ตามเด็กๆไปค่ะทุกคนคะ่ะทานคุกกี้ไปแล้วเรามาเดินเบิร์นไขมันนิดนึงทุกคน มาชมบรรยากาศบ้านเรือนตอนเย็นๆกันค่ะมาลิซ่ามา Are you h o m e มามีแฮนมาสเตอร์ออสตินนะฮะนี่เดินกับสามหน่อยค่ะอุ้ย <c oughs> ดูจังเลย <c oughs> ลูกใครเนี่ยเลยลูกใครเนี่ยดูล <c oughs> ิซ่าเบาดูดูจังเลย <c oughs> ดูไหมดูไหมคะ น้องหมาดุจังเลยแล้วพี่อัซินอะ่ะบรรยากาศตอนเย็นสนุกไหมอาบน,น้ำแล้วออกมาเดินรับลมเย็นค่ะค่ะย่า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 ค่ะ Are you happy? Are you happy? พาลูกสาวกับลูกชายมาเดินค่ะ ส่วนพ่อบ้านไม่มาพ่อบ้านทำงานอีกแล้วไอยูดนไปอยู่ Let's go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  ไปชมพระอาทิตย์ไปชมวิวพระอาทิตย์ตกดินด้วยกัน stop, ค่ะอัสซินสต็อปค่ะค่ะเข้ามา Did you enjoy What time is it watch You don't have time You enjoy. I'm a time person. My video time. Yeah, you know what time in your radio? Do you know what time is it on your radio? Zoom, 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 let's go quickly. The sun gonna gone, the sun gonna gone. บ้านเรือนนะคะก็จะมีประมาณหนึ่งชั้นสองชั้นประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะ Go walk properly ก็มีจักรยานปั่นตอนเย็นด้วยตอนค่ำและ

เดินไปชมบ้านเรือนตอนเย็นเย็นไม่มีแสงแดดก็พอออกมาเดินได้วันนี้อากาศดีนะทุกคนนะวันนี้อากาศดีฝนไม่ตกแต่ว่าเมื่อวานนี้ฝนตกค่ะพี่อ,อินมาฝั่งทางนี้จะได้เจอแสงพรอาทิตย์ถนนด้านหลังค่ะเป็นถนนไปทางทางไปโรงเรียนพี่อศินนะคะทุกคนค่ะอยาเดินมาเดินประมาณ7นาทีก็ถึงโรงเรียนพี่อศินแล้วค่ะ สาวส,สน้อยอนนาบน้ําแล้วก็ออกมาวิ่งด้วยแต่ก็เหงื่อไม่ออกหรอกค่ะเพราะว่าอากาศเย็นสบายเลยทุกคนคะ่ะเรามาเดินพอให้นอนหลับแซบนอนหลับแซบนะทุกคนนะโอ้ลิซ่าลูกกิตติสย่ you see rainbow harmony a smiling smiling ย่ h yeah. โอ้ลุกสิ long way let's go <S rainbow rainbow yay you like it yeah you <Rainbow. S 1> like it and star see star พอดีว่ามีเด็กวาดรูประบายสีตรงถนนน่ะทุกคนน้องอลิสาชอบมากเลย rainbow do you like it do you like it you like it oh Oh, at least I like rainbow. I like it, rainbow. Who <laughs> Are you gonna go walking? Are you gonna sit down to do rainbow? Color like that, and then you can paint on the floor. Say, I write rainbow, and got a lot of heart too. You see heart? Yeah. You like it? Yeah. Okay, shall we go now? Rainbow. Rainbow. Con ơi, say hi, you say bye. hi, hi. <laughs> bye bye, Lisa. Come on. Bye bye, Rainbow. Rainbow. <laughs> Lisa Rainbow. đi. Rainbow. Yeah, Lisa. Hi. Lisa, did you write Rainbow? Are you right, Rainbow? Do you like Rainbow and you? I like. Yeah. yeah. Look. ยังไม่เจอไอพี่วันรันโบ้ย่ายูเลิฟรันโบ้ส้มมา Shall we go for walk first then we come look again ไปไม่ได้ไปไหนแล้ววันนี้วิ่งกับไปแหละก้อนหนาวซันกันก้อ go now. Shall we go Shall we go ไปดูผ้าทิศตกดินกันก่อนจะได้เจอไม้ผ้าทิศตกดินเนี่ยบ๊ายบาย Bye bye Rainbow. Bye bye rainbow. Yeah. Bye bye Rainbow. Bye bye Rainbow. Bye bye Rainbow. You like it? Alyssa right like rainbow. Rainbow. Alisa rainbow. Hmm. Rainbow. Yeah. Rainbow. Yeah. I know you like it. ไอ้เนออย่าไหลกิอย่าชอบชอบเขาแหละเขาชอบเรามาเจอต้นไม้ีแบบนี้ด้วยสวยนะดอกอะไรก็ไม่รู้ค่ะอลิซายคุณชอิไเรนโบอย่บิวตดีค่ะยุณชอบไหมล่วงเต็มพื้นเลยค่ะดอกอะไรไม่รู้นะล่วงเต็มพื้นเลยไม้กันสั่นมานี่ ไม่หนักก็หนักนะทุกคนนะเนี่ยทุกคนบ้านเล็กๆนะน่ารักน่ารักดอกกุหลาบด้านหน้าดอกสุดอกไม้เป็นบ้านชั้นเดียวนะคะทุกคนค่ะนิยมบ้านชั้นเดียวส่วนด้านหน้าเราเนี่ยก่อนหน้านี้เขาขายนะทุกคนคนซื้อเขาย้ายเข้ามาแล้วค่ะหลังนั้นน่าจะเป็นบ้านสองชั้นค่ะทุกคนค่ะดูอลังการงานสร้างเราจะมีบุญวาสนาไหมนู้ เนี่ยเป็นวิวนะคะตรงเนินเขานะคะพอหน้าหนาวนี่ก็จะเป็นหิมะตกนะคะทุกคนค่ะไปลูกปะหนูไม่ไปนะลิซ่าลิซ่าไม่ไปลูก What she d o it's n g not at home come on come on come on. come y e ่ h come on Shop someway. You look at the car. Hmm? Yeah. What is it? Ooh. Ooh, walk quickly. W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 alk quickly. look at Austin run a l i s a run ความสุขเล็กๆน้อยๆค่ะทุกคนค่ะน totally ู่นภูเขามีคนมาเดินด้วยนะทุกคนนะก็ยังมีคนเดินมีผ่านุ้งหมามาเดิน ลิซานัดอินวอชเชอร์ตรงนี้พอเราเคยมาลอยกระทงกันน้ำเล็กๆไม่น้ำเล็กๆค่ะน้ำแห้งหรือยัง is it still have wateroh yeah ยังมีน้ำอยู่ yeah water ยังมีน้ำอยู่ look waterlook wateryeahhow water. about you ลิซิน you will ยูวิลโกเชลอาตุนี่ฮึมบรรยากาศดีมากทุกคนค่ะเนี่ยถ้าเป็นฤดูหนาวนะคะหนุนนเนินเขาเนี่ยก็จะมีหิมะเต็มเลยนะทุกคนนะฮะโนไม่น่าเข้าในเนี่ยลิสซาน่าเข้าในเนี่ยยาดูตอนเย็น พาทิตกดินเราไม่เจอแล้วน้ำไหลบรรยากาศดีดีเนาะน็อตแกนแดงฮันนีกิอัพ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 ลิซาโนโนโนลิซามอน w h ว w h a t the sun อ๋อคือช e ่อของที่ที่คุ e จะไปฮ n นนี่คือชื่อของ a นที่ฮนนี่ไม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 ่ไน่ไม่ไ่ไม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 ่ม s ĩ, s ui, ่ไม่ไมงไม่มากม่ไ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 ย่ไม่ไ่ ทอดสายตาไปใกล้ๆแต่ว่าก็เผลอไม่ได้ค่ะทุกคนคะ่ะเด็กๆวิ่งไปวิ่งมานะจาะผู้ไทยก็กลัวน,น้องอลิสาจะลงน้าค่ะทุกคนคะ่ะส่วนพี่อาซินก็วิ่งขึ้นวิ่งลงตรงเนินตรงเนี้ยทุกคนคะ่ะก็วิ่งไปวิ่งไปล้มค่ะทุกคนคะ่ะได้รับบาดเจ็บนิดนึงที่เข่าเขาค่ะทุกคนคะ่ะสาวผู้ไทยก็เลยโอเครีบออกจากตรงนี้กลับบ้านกันดีกว่าก่อนจะมืดค่ำค่ะ บรรยากาศตอนเย็นค่ะทุกคนขาะวิวภูเขาด้านล่างบรรยากาศดีมากออสตินเดอ์ย์ไลค์กิ๊เลซ่าคัมเฮียเลซ่าคัมเฮียเลซ่าคัมเฮียอยู่โกแวะก็หอมนะสวยไหมไอส์ออสตินเย้ยนอร์ทแอฟเตอร์นอร์ทแอฟเตอ นั่นนีเนะนีเน่ coming อูนีเน่ coming <N ino. S 1> ไปค่ะเดินกลับกันได้แล้วตอนนี้ค่ำแล้วค่ะทุกคนค่ะไปบายบายพี่ออซินเสียงรถเสียงนกนกกากลับลังมาแล้วบรรยากาศดีมากเป๊แบเบ๊แบเบ๊แบบอยู่ตรงนี้ได้ไม่นานเพราะว่าเด็กๆจะลงเล่นน้ำทุกคนค่ะ แมวนะแมวนะบ๊ายบายกลับบ้านกันกลับบ้านกันนะคะ <c oughs> กลับบ้านกันนะคะ <c oughs> did you enjoy yeah <c oughs> กลับบ้านกันค่ะ ออสตินออสตินเวทอาม่อนแมนเวดมาดูดอกไม้ก่อนทุกคนค่ะ this is a beautiful flower นี่ beautiful flower this is ไม่เวดมาชมดอกไม้กันก่อน this is ไม่สกไม้สวยค่ะ สาวผู้ายขอส่งดอกไม้สวยๆให้ทุกคนนะคะยูไลท์ฟลเวรสไม่ยอัศินคําแท็กโฟ o ต้แท็กมูนไย่าไฮไลท์ลซ่าสไม่ยเยไม่เห็นพี่อัศินเลยออัศินสุดดาวลยชนเ Let's go home. Let's go home. Let's go. Cặp ban nha ha. Ban can, cặp ban can, cặp ban can. Go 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 go. Go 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 go. Run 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 run. Cặp ban can ha. Cặp ban nha ha. Bye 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 bye. No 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 no. Stinky here. Go go go. Go, go, go Ma. Go, go, go Mama Mama <coughs> Did you hold your bread? Stinky <laughs> Go, go now Hạ đi lên ยังไม่กลับเข้ารังเหรอตรงนี้ก็จะเจอดอกไม้ล่วงเต็มเลยค่ะดอกไม้สวยค่ะเหมือนแปลงปัดแก้มเลยค่ะทุกคนค่ะฮึ่กดรลูกรีนโบเลยจ้กดลูกลูกรีนโบสิ้ <laughs> what happened? Oh, pain. You got pain. mm <laughs> บคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับยูขอขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะลิสาเซ็ตขอบคุณค่ะลิซ่าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะไอ้ลิสาเนอะโน้โน้โน้โดนเกตอินเดไปกลับจะถึงบ้านแล ทุกคพระอาทิตย์สวยมากเราไปดูพระอาทิตย์ตกที่บ้านเรากันอาบีโฮอาบีโฮว้าวกบถึงบ้านแล้วทุกคนกค่ะนู่นพระอาทิตย์สวยมาก พากันเดินไปตั้งใจเพื่อดูแสงพระอาทิตย์ที่ไหนได้อยู่ที่บ้านเราน <ist> ี่ <ซ GO! S 1> เองทุกคนค่ขานิเะโอเคค่ะทุกคนค่ะกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะทุกคนค่ะ สาวผู้ไทยขอขอบคุณทุกๆท,ท่านเลยที่เข้ามารับชมคลิปส่งกําลังใจนะคะแล้วก็คอมเมนต์ให้สาวผู้ไทยนะสาวผู้ไทยขอพรให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะทํากิจการไดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะค้าขายและก็ขอให้ค้าขายดีนะคะพบเจอแต่ความสุขความเจริญคิดหังสิ่งใดขอให้พรน,นั้นสมหวังดังใจปรารถนาทุกประก,การนะคะขอ,คขอบคุณมากเลยก็นเจอกันคลิปถัดไปนะคะ กับทานตะวันสวยๆที่บ้านแล้วคะ่ะบ๊ายบายนะคะขอบคุณคะ่ะยังยังคลิปยังไม่จบนะคะมาชมทานตะวันตอนเย็นกับสาวผู้ไทยก่อนนะค่อยจากลาจากกันนะคะ